เที่ยวเขาใหญ่แล้วอยากหาร้านนั่งชิลทานอาหารอร่อยริมน้ำเขาใหญ่ที่ไหนดี วันนี้ชิลไปไหนรวบรวมมาให้แล้วค่ะ กับร้านอาหารและร้านคาเฟ่ริมน้ำในปากช่องใกล้อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใครมี plan ไปเที่ยวเขาใหญ่มาจด list กันไว้ได้เลยค่ะ ร้านแรกที่เราจะพาไปนั่งชิลริมน้ำนั่นก็คือร้าน The Creek เขาใหญ่ ตั้งอยู่ภายในรีสอร์ทชื่อเดียวกัน ซึ่งทำเลที่ตั้งติดกับคลองลำตะคอง ในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา บรรยากาศร่มรื่นไปด้วยต้นไม้มากมาย ตัวร้านดีไซน์ได้สวยเท่เรียบง่ายกลมกลืนไปกับธรรมชาติรอบตัว จุดเด่นที่ใครมาก็ต้องถ่ายรูป นั่นก็คือที่นั่งริมระเบียงที่ถ่ายออกมา จะได้ภาพเก๋ๆ hip ๆไม่เหมือนใคร ส่วนขนมของร้านก็ละลานตาน่ากินมากๆค่ะ ทั้งเค้ก เบเกอรี่ afternoon tea set และเครื่องดื่มที่มีให้เลือกมากมาย มาสัมผัสความฟินริมน้ำเขาใหญ่กันค่ะ กับร้าน More Than Fin ร้านริมน้ำที่ตั้งอยู่ใกล้กับถนนธนรัตน์ ริมคลองลำตะคอง บรรยากาศของร้านมีให้นั่งชิลทางด้านใน indoor และด้านนอก outdoor ที่ให้เรานั่งทานขนมจิบเครื่องดื่ม พร้อมชมบรรยากาศฟินๆริมน้ำ สมชื่อร้านกันเลยค่ะ มีเครื่องดื่มชากาแฟร้อนเย็น อิตาเลียนโซดา เบเกอรี่ และ toast ให้เลือกทานมากมายเลยล่ะค่ะ ใครอยากหาร้านริมน้ำนั่งชิลในเขาใหญ่ก็มาที่นี่ได้เลย หนึ่งในร้านริมน้ำเขาใหญ่ที่ฮอตเวอร์ กับร้าน Tara Cafe Khao Yai ร้านริมน้ำบรรยากาศโดนใจ ตั้งอยู่ในตำบลขนงพระ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตัวร้านมีทำเลที่ตั้งที่เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นจุดที่คลองลำตะคองค่อนข้างกว้าง และน้ำใสสะอาด ต้นไม้ร่มครึ้ม เหมาะกับการมานั่งชิลมากๆค่ะ ตัวร้านเน้นแบบ outdoor มีมุมให้ถ่ายรูปมากมาย ในส่วนเมนูอาหารมีทั้งอาหารจานเดียว เครื่องดื่ม กาแฟ ชา อิตาเลียนโซดา ในราคาไม่แพงให้สั่งมาทานนั่งชิลริมน้ำค่ะ มานั่งชิลในร้านคาเฟ่สไตล์แคมปิ้งริมน้ำกันไหมคะ บอกเลยว่ามาร้านนี้ร้านเดียวได้ทั้งสองบรรยากาศ ทั้งบรรยากาศร้านอาหารริมน้ำ และบรรยากาศร้านสไตล์แคมปิ้งที่กำลังได้รับความนิยมในตอนนี้ค่ะ ตัวร้านตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนธนรัตน์ พอขับเข้าไปก็ประทับใจกับความร่มรื่นของต้นไม้มากมาย ตัวร้านทำเป็นเหมือนบ้านไม้ในป่าสนเมืองนอก มี terrace ให้นั่งชิลริมน้ำ ใครอยากหาร้านนั่งชิล ฟังเพลงเพราะๆในบรรยากาศริมน้ำก็มาร้านนี้ได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยบุคลิกเขาใหญ่ อีกหนึ่งร้านบรรยากาศริมน้ำที่บรรยากาศดีเหมือนเมืองนอกเลยค่ะ ทำเลที่ตั้งของร้านล้อมรอบไปด้วยภูเขา แนวทิวสนและบ่อน้ำ บอกเลยว่าบรรยากาศงดงามจริงๆค่ะ ยิ่งถ้ามาช่วงหลังฝนตก จะเห็นสายหมอกสีขาวลอยอ้อยอิ่งปกคลุมขุนเขา ตัวร้านมีทั้งโซน indoor ในห้องแอร์เย็นๆ ที่มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ ทำเป็นบันไดให้เดินขึ้นไปถ่ายรูป มีมุมผนังต้นไม้สีเขียว และหน้าต่างวงกลมสุดเก๋เป็น background ด้านในร้านติดกระจกใส สามารถมองวิวสวยๆด้านนอกจากด้านในร้านได้เลยล่ะค่ะ มีขนมและเครื่องดื่มสุดอร่อยให้เลือกทานมากมาย พร้อมกันนั้นยังมีที่นั่งให้นั่งชิลด้านนอกอีกด้วยค่ะ ใครอยากหาร้านบรรยากาศดีเขาใหญ่ ก็มาเช็คอินที่นี่ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา